ให้เราเข้าไปใน YouTube Studio นะคะ กดตรงมุมขวามือที่เป็นรูปภาพโปรไฟล์ของเรา เราก็เข้าไปใน YouTube Studio ค่ะ เข้าไปใน YouTube Studio เสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูคอนเทนต์เราค่ะ ก่อนอื่นเราต้องดูตรงแดชบอร์ด ถ้าเรามีอะไรผิดใช่ไหม มันก็จะอยู่ตรงหน้าแดชบอร์ดตรงนี้เห็นไหม ของพี่ไหมมีทำผิดกฎ แล้วเราจะเข้าไปดู เราต้องเช็คนะคะทุกคน เราต้องเช็คดูทุกวัน Active Strike เราต้องเข้าไปดู แล้วก็กดเข้าไปเลย เนี่ย เราต้องกดเข้าไปนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ มันมี copyrightstrike อันหนึ่ง มันถึงเขาปิดค่าการมองเห็นค่ะ นี่ก็ เราก็ได้ทำการไปในโรงเรียนแล้ว ใช่ไหม ก็เหลืออีก 73 วันเขาก็จะลบให้ แต่ว่าเราพยายามอย่าทำผิดอีกค่ะ เห็นไหม แล้วก็เราเข้าไปเช็คตรงคอนเทนต์ค่ะ เข้าไปเช็คตรงคอนเทนต์ของเราเนาะ นี่คือคอนเทนต์ว่ามันมีอะไรที่ผิดกฎอีกไหม ให้เราเข้าไปดูค่ะ เราเข้าไปเช็คดูตรง restriction ตรงนี้เห็นไหม restriction เช็คดูทุกอันเลยค่ะ ว่ามันมี copyright ไหม ถ้าเราไม่เห็นนะคะ เราก็ให้เข้า search ตรงนี้ตรง filter เห็นไหม ตรงฟิลเตอร์เนี่ยค่ะ กดเข้าไปเลย กดเข้าไป เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราเช็ค วันนี้เราจะเช็คดู copyright ตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปเลย ของพี่ไหมก็ไม่มีแล้ว ถ้าขึ้นรูปแบบนี้ก็แสดงว่าไม่มีแล้วนะคะ เนี่ย นี่แหละค่ะวิธีเช็คดู copyright แล้วก็การที่เราจะไปทำให้ copyright มันออก แล้วก็เวลาเราไลฟ์สดเนี่ย ไลฟ์สดเรามันก็จะเป็นตาสีแดงนะคะ ไม่ใช่เป็นสีเทานะคะ ขอบคุณค่ะ